หลังจากที่เราติดตั้งตัว ซี เอส เอส แล้วก็ตัว เจ เอส Popper ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราจะมาติดตั้งตัวฟอร์มนะครับ ให้เราไปที่ Get Bootstrap นะครับ มาที่ Get Bootstrap นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าหน้านี้ครับ ตัว Get Bootstrap จะมีคำว่า form อยู่ตรงนี้ครับ form เห็นไหมครับ form อ่า form แล้วคราวนี้จะมีให้เราเลือกนะครับ form control select อะไรเต็มไปหมดเลย มาที่ overview ก่อนก็ได้ครับ overview ก็พูดถึงฟอร์มครับ คืออะไรครับ นี่ครับก็มีฟอร์มเห็นไหมครับ ฟอร์มก็คือฟอร์มครับ แบบฟอร์มที่กรอกข้อมูลลงไปครับตัวระบบทุกระบบก็ต้องมีอยู่แล้วครับ พวกฟอร์มต่างๆครับ อาจจะเป็นแบบ text box radio select อะไรพวกนี้นะครับ เป็น drop down นะครับ เนี่ยเป็นเลือกแบบนี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็ test ดูนะครับว่าเราอยากจะได้อันไหนนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้อ่ะอันแรกเลยแล้วกันอ่ะอันนี้นะครับ เรา copy ไปเลย พอ copy มานะครับอ่าเราก็มาวางตรง body นะครับ ข้างล่าง body ตรงนี้ นี่มาวางเลย แล้วกด save นะครับ คราวนี้ก็ไปดูผลที่ตัว test ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีฟอร์มขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่ได้จัดระเบียบครับ มันจะยาว สังเกตครับ ยาวเห็นไหมครับจากซ้ายสุดไปถึงขวาสุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีฟอร์มขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราอยากได้จากอันไหนนะครับ เราก็เลือกอันนั้นได้เลยนะครับ อ่า คราวนี้เราเลือก อ่า password อ่า เลือก password นะครับ copy อ่า ลบอันนี้ทิ้งนะครับ ลบได้เลยนะครับ แล้วมาวาง กด save นะครับ แล้วก็ refresh ดู เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นเวอร์ชันห้านะครับ เวอร์ชันห้า คราวนี้เราอยากได้อันไหนเราก็เลือกเอานะครับ อ่าสมมติว่าอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น dropdown เห็นไหมครับ เป็น dropdown แต่เป็น dropdown แบบดิสดิสเอาไว้นะครับ ก็คือปิดไว้ รอ copy มาครับ copy มา เอามาวางครับ ลบของเก่าทิ้งแล้วก็วางได้เลย save ครับ ก็ refresh ดู เห็นไหมครับ มันดิสมันปิดอยู่เห็นไหมสีเทาๆ